กลับมาในช่วงนี้นะคะเผือกมันบันเทิงยังอยู่กับนักร้องสาวเสียงดีพี่เต้นนรารักษ์นั่นเองค่ะ
จ้า
โอ้ อ่า
เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสบายๆคลายเครียดกันดีกว่านะ
จ้ะ
ค่ะนอน
ฮะที่แบบ
อืม
ปะสบายเออเอ้ย
นอนดีค่ะ <laughs> ตลกอีกแล้วอ่ะ
อ้าว <laughs>
จะพูดเกี่ยวกับความฝันของพี่เต้น
อืม
ว่าพี่เต้นเนี่ย
ค่ะ เมื่อคืนฝันเห็น89
ได้
89
89
ฝัน
แต่ว่ามันเลยมาแล้ว
พูดถึงความฝันไง89งวดต่อไปก็ได้98อะไรเงี้ย
89 เอาแล้วนะฮะเอาแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่ความฝันแบบนั้นนี่คะ
เอาแล้วนะฮะทีมงานของเรานี่วิ่งกันสนั่นฮักจดเลยจดเลยนะฮะถามว่าไม่ใช่ถึงอย่างนั้นหมายถึงว่าตอนเล็กๆเนี่ยเราฝันว่าอยากจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์เราได้ข่าวมา
น่ะ ช่วงวัยรุ่นค่ะ
อืม
ช่วงวัยรุ่น
เพราะอะไรถึงอยากจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์
เออ สนุกดีคือยังไงอ่ะเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมพวกบันเทิงบันเทิงอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วพอเห็นเขาไปแบบเห็นเขาต่อตัวกันเห็นเขาเต้นกันหนุกหนุกเห็นเขาอ้าวอ้าวอ้าวกัน
อืมอืม
ต่อตัวกันนี่ถามหน่อยถามพี่เต้นหน่อยว่าตอนต่อตัวกันเนี่ยเราอยากจะเป็นคนที่อยู่ข้างบนหรือว่าจะเป็นฐาน
ข้างบนสิคะ
เนี่ย
เราอยากโดนโยนขึ้นไปข้างบนบ้างอะ
อืม
แล้วถามปรึกษาเพื่อนหรือยังว่าจะมีใครโยนเราไหม
บอกแล้วนะ
แล้วเพื่อนว่า
บอกว่าไม่มีหรอก <laughs>
<laughs>
ไม่เราไม่ได้แบบไปอะไรแข่งอะไรกับเขาอะไรขนาดนั้นคือเหมือนกับว่าเขามีทีมอยู่แล้วเราขอไปฝึกด้วย
ค่ะ อ
เฉยๆว่าขอืไปเอ้ยขอไปเรียนรู้ขอไปแบบไปเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นื
ม ค่ะ อ ม
แต่ถ้าเกิดถามว่าอยากร่วมทีมเลยไหมก็อยากนะแต่ว่าสังขารไม่อำนวยอย่างที่
ดี
อื
บอก
ม
สเต็ปนี่เราเคยเห็นแล้วเราแบบ เราพอจะทำได้ไหมสเต็ปการเต้น
ฮะ ได้คือตอนนั้นน่ะสามารถแบบ เอามาแล้วสมมติมีเด็กใหม่เข้ามาเราไปสอนเด็กใหม่ได้เลย
ค่ะ อืมอืม
เพราะว่าเห็นมันมีตีลังกา มีทำทุกอย่างเลยนะพี่เต้น
ค่ะ แต่เต้นไม่ตีไง
อืม
เออเต้นอย่างเดียว
อ๋อ
สนุกดีค่ะเพราะตีลังกาไม่ได้อย่างที่บอกสังขารไม่รอด
อืมสุดยอด อืม
เพราะตีไปแล้วเนี่ยจะเสียงจะดังดัง ตุ๊บ แล้วเพื่อนก็จะกรูเข้ามาเต้นเป็นอะไรอะไรอย่างนี้
ดูใน MV พี่เต้นนี่แบบแรงมากๆเพลงแต่ละเพลงนี่แรงมากแต่ว่าพี่เต้นเนี่ยได้ข่าวว่าตัวจริงนี่ เป็นแบบว่าแม่พระเป็นแบบ ผู้หญิงคิดบวกดีกว่า
ก็อย่างนั้นแล้วค่ะเป็นผู้หญิงจิตใจดีจิตใจงดงามไม่ค่อยคิดอะไรกับใครแล้วก็
ใช่ไหมคะ
ดีดี
ใช้แอปขึ้นมาทันที เออ
ไม่
คือ
คือแบบ
หรอก
เป็นคนที่มีอารมณ์ขันตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ก็ประมาณนั้นน่ะบางทีเรารู้สึกว่าโอเคเรื่องเครียดเรามีเยอะแล้วอะในชีวิตเราผ่านมาเยอะแล้ว
อืมอืม ค่ะ อืม
เราก็ไม่อยากจะแบบ ไม่อยากจะ
ไม่อยากจะดราม่าอะไรอย่างงี้เนาะ
คือถ้าเกิดจะดราม่าเนี่ยดราม่าอยู่กับตัวเองในห้อง
อืม
มองอะไรที่มันแบบ อย่างน้อยๆก็มีแง่บวกไว้บ้าง
ค่ะ
ถ้าเกิดมองแง่ร้ายตลอด
อืม
มันก็โลกของคุณมันก็จะหม่นหมองไปตลอดอ่ะ
อื ม
อื
จริงเนาะ
มมีแบบว่า
อืมสวยฟรุ้งฟริ้งมาก
<laughs> เนี่ยที่ตอบมาเชื่อ50-50นะ
เฮ้ยจริง
ตอบมาเหมือนดูดีแต่พอท่าทางแบบ
ที่ต้อง
มันกายหายไปหมดเลยอ่ะ
นี่ไงเป็นคนแบบจิตใจดีไงแบบฟรุ้งฟริ้ง
เออ
และเทคนิคที่แบบว่าคิดบวกนี่มาจากอะไรได้มาจากไหนที่การคิดบวกของเรา
โหยถ้าเอาจริงๆป่ะคือเต้นเป็นคริสเตียน
ฮะ ฮะ
คริสเตียนสอนให้คิดแง่บวกอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นอะไรที่แบบอะไรอ่ะ คือตามความเชื่อเรามั่นใจว่ายังไงมันก็จะต้องดี
แล้วถามหน่อยอีกเรื่องหนึ่งเวลาเราไปออกคอนเสิร์ตอะพี่เต้น
อ่ะเออเออ ค่ะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่า entertain เนี่ยแบบเลิศมากๆใช่
เต้นเหรอคะ อ๋อเหรอ
เอาเหรอ
ไม่
พี่เต้ยังไม่รู้ตัว
คืออย่างเราเองเราไม่รู้เพราะว่าคนที่ดูสิถึงจะ
อืม
ค่ะ
รู้
อืม
นึกออกไหมก็ดีใจนะถ้าเกิดมี feedback กลับมาว่าเราเล่นคอนเสิร์ตดีอะไรเงี้ยขอบคุณค่ะ
แล้วเคยเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าแปลกๆประหลาดประหลาดไหมคะ
อืม
ม
เวลาเล่นคอนเสิร์ต
ี ก็ถ้าเกิดนอกจากแฟนคลับดึงอะนะ
ค่ะ ดึงด้วย
<laughs> ดึงไหวไหมดึงไหวไหม
ไม่แฟนคลับอะดึงเราไม่ไหวหรอกแต่เราอะเงยขึ้นมาไม่ได้เพราะโอ้หลังยอก
ค่ะ
อืม
สังขารไม่ไหว
<laughs> ไม่ใช่คือ ส่วนใหญ่แล้วจะชอบแบบขาพลิกบนเวทีแบบล้มบนเวทีบางทีเวทีไม้อย่างเงี้ยขา
อื ม ค่ะ
อืม
ทะลุลงไปในไม้
อุ้ย
แล้วก็มีตกลงมาจากเวทีแบบตกไปทับคนดูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ
ก็มี
้
แล้ว
หลากหลายเหตุการณ์มาก
แล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเป็นยังไงอายมากไหม
มาก
เพราะว่าแบบว่าหน้าผมเสื้อผ้าจัดเต็มแล้วแต่ว่าดันไปตกในเวที
ๆอืม
คือตอนนั้นเนี่ยไอ้ที่ตกลงไปทับคนดูเนี่ยคือไปสกูทัวร์ตอนนั้นเพิ่งไปแบบเป็นอัลบั้มแรก
ค่ะ ค่ะ
ชื่อเพลงถามเอาอะไร
อืม
แต่ว่ากำลังร้องเลยวันที่เธอมีค่าให้ผ่านคืนโหดร้ายพอคำว่าโหดร้ายปุ๊บเราตกลงไปแบบทับปุ๊บ
อืม
ตุบ
แล้วน้
โหดร้ายมาก
องๆที่โรงเรียนนั้นก็โอ้โหขอบคุณมากพยายามดันพี่เต้ขึ้นมา ขึ้นมา
เป็นไงคะ
แล้วก็ร้องต่ออย่างแนบเนียนหากต้องกลั้นใจ
คืออ่ะ
ก็คือทับเสร็จแล้วก็ขึ้นมาร้องปกติโอ้โห
ขึ้นมาร้องต่อแล้วเด็กก็ เย้
เดี๋ยวบอกก่อนว่าอารมณ์จะเหมือนศิลปินที่แบบว่ากระโดดกระโจนลงไปหาเด็กๆแล้วไต่ให้เด็กทำอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เออ
แต่
body
เออ
ไม่ใช่แต่ไม่ใช่
surf body surf
แต่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ตกจริง
อืม
ตกจริง
ขอบอกว่าวันนี้นี่เมามันมากๆอะเสียดายมากค่ะพี่เต้นเวลาเราน้อยก่อนจะจากกันไปนี่ให้พี่เต้นเฉลยประเด็นของเราก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่บอกว่าให้ผู้ชายเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าชอบผู้ชายอยากให้ผู้ชายรู้ใจเราเรื่องอะไรมากที่สุดระหว่างเรื่องกินกับเรื่องงาน
เรื่องงานเรื่องงาน
ถ้าเกิดเอาที่สุดปะ
ใช่ค่ะ
เรื่องกิน
เห็นไหมคุณทอม
ทำไมต้องเป็นเรื่องกินเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเรื่องงานเต้นว่าเรื่องงานทุกคนแบบ ทุกคนเข้าใจทุกคนมีความเป็นผู้ใหญ่ใช่เขาจะรู้ว่าอันนี้คืองานอันนี้คือไม่ใช่งานอันนี้ต้องทำยังไงอันนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องกินเนี่ยบางทีเราเคยโดนมาไง
ค่ะ มีหน้าที่ของตัวเองเนาะอืม ค่ะ ค่ะ
เคยโดนห้ามกินอ่ะ
อืม
อืม
ห้ามกินอ่ะเราเคยโดนอ่ะแล้วซึ่งแบบเราต้องไปแอบกินทีหลังอ่ะซึ่งแบบ
อ๋อ
คืออะไร
มันไม่ใช่
เออ
ถ้า <laughs> เกิดมีแฟนจะบอกเลย
จริงเนาะ
ถ้ามีแฟนจะบอกเลยว่าอย่าห้ามฉันกิน
<laughs>
อืม
เข้าใจไหม
เพราะเรื่องกินเนี่
แบบก่อน
เออ
ยมันเรื่องใหญ่เนาะ
ใช
ไม่ใช่ใช่จริงๆนะบางทีก็เคยแบบว่าไปเดทกับผู้ชายอย่างเงี้ย
่
ค่ะ
กินเล็กๆน้อยๆผู้ชายกินนิดเดียวเองเนี่ยก็เลยเฮ้ยผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นพ่อของลูกได้กินน้อยประหยัดดี
อืมอืม
คบกันไป 2 เดือนนะเธอไม่
<laughs>
เป็นไงคะ
อยากจะพูดเลยข้าวผัดจานของหวานถ้วยกล้วยหวีเป๊ปซี่ขวดหายหมดเลยค่ะ ดูมันกินสิคะ
เฮ้ยแต่อย่างนี้อยู่ก็เต้นได้แล้วโอเคนะ
คือ โอ
เออ้
เห็นพากินคนอยู่รอบข้างเต้นอ้วนหมดทุกคนอ่ะ
อืม
<laughs>
ดีดีเป็นที่แบบว่าเป็นคน
อ่ะ
entertain แบบเพื่อนเพื่อนฝูงนะเนี่ย
ค่ะแต่ไม่ได้เคยจ่ายตังค์นะ
อืม
<laughs> อุ้ยตายแล้วไปกับฉันได้เลยอ่ะ
น่ารักสุดอ่ะ
ไม่จ่ายตังค์นะ
อ่า
อ่ะ
เออ
สุดท้ายค่ะพี่เต้นให้พี่เต้นฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ค่ะ โอเคก็ฝากเพลงนะคะฉันไม่ใช่หรือใครเปลี่ยนค่ะในโปรเจกต์ The Ladies รู้ทันผู้ชายรู้ใจผู้หญิงนะคะดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน
อืม
1235300 นะคะใน KKBOX หรือว่าจะเป็น iTunes Store ก็ฟังได้แล้วเหมือนกันนะคะฝาก MV ด้วยใน
อื ม
YouTube นะคะเข้าไปอัพให้หน่อยนะ
ค่ะ ถูก
อืม
คอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็ฝาก IG ด้วยค่ะเต้นนรารักค่ะ
ต้อง ใช่แล้ว
TENNARARAK ค่ะ
อ
อืืม
ม
สุดยอดมากๆพี่เต้นของเราทั้งเสียงดีทั้งน่ารักทั้งเป็นผู้หญิงคิดบวกครบมากๆอื
ขอบคุณค่ะ
มยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เต้นมากๆนะคะที่มาร่วมรายการของเรา
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้ามาอีกนะคะพี่
ะ อืม
ได้เลยได้เลยชอบเมามอย
เต้นขา อ่า ชอบเมาส์มอยนะฮะบอกไว้เลย
งั้นเดี๋ยว เราให้เขาสองคนไปเมาส์กันก่อนนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามีเพลงเพราะๆมาให้ฟังกันค่ะกับเพลงอยากหลับตาในอ้อมกอดเธอของพี่ตั๊กแตนชลดาค่ะ
ไปฟังเลยค่ะ
ในอ้อมกอด
เธอหลับหรือยัง คงกำลังนอนกอดกับเขา เธอรู้หรือเปล่า ใครกำลังหัวใจสลาย หลับตาเห็นแต่ภาพบาดใจ อิจฉาน้ำตายังไหล เหมือนตายทั้งเป็น คืนนี้เธอกับเขาคงมีความสุขกับชีวิตคู่ ฉันเพิ่งรู้การทำใจมันช่างยากเย็น อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอเหมือนใครคนนั้น คนที่ฉัน ไม่มีโอกาสได้เป็น อยากหลับไหล นอนฟังเสียงใจเธอเต้น อยากตื่นมาเห็นเธอตอนเช้าเหมือนเขา สักวัน รักเธอรักเธอ ฉันจะตายเพราะคำคำนี้ เจ็บ ทุกนาที ที่มันดังอยู่ในใจฉัน ก็ รู้เธอไม่เคยมองกันผิด เองที่คนอย่างฉัน ลืมเธอไม่เป็น คืนนี้เธอกับเขาคงมีความสุขกับชีวิตคู่ ฉันเพิ่งรู้การทำใจมันช่างยากเย็น อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอเหมือนใครคนนั้น คนที่ฉัน ไม่มีโอกาสได้เป็น อยากหลับไหล นอนฟังเสียงใจเธอเต้นอยากตื่นมาเห็น เธอตอนเช้าเหมือนเขา สักวัน อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอเหมือนใครคนนั้น คนที่ฉัน ไม่มีโอกาสได้เป็น อยากหลับไหล นอนฟังเสียงใจเธอเต้นอยากตื่นมาเห็น เธอตอนเช้าเหมือนเขา สักวัน อยากตื่นมาเห็นเธอตอนเช้า เหมือนเขา สักวัน